นี่ของน้องไอรินจ้าของน้องไอรินมีแกงจืดเต้าหู้ใช่ไหมคะ <c oughs> สบายดีจ้าสบายดีมื้อนี้พามากินตำยําขนมจีนฟีมือก,ก้อยเองเนาะพี่น้องก้อ,อยอวันนี้บ่ได้ให้เบิ้งเนาะว่าอันเห็ดไม่ได้ก็เห็ดตามสูตรเจ้าของแล้วพี่น้อง กะแซบแน่บบแซบแน่กะปรุงไปตามเ <ไป S 1> จ้าของ,งมักเลยแล้วเนาะพี่น้องน้องไอลินก็กิขนข้าวปุ้นจ้าเนาะน้องไอลินก็กินข้าวปุ้นเนาะปุณ่ะน้องไอลินมื้อน,นี้ได้แกงจืดเนาะแกงจืดเต้าหู้แล้วก็ใส่ผักกาดใส่วุน้นเส้นเนาะพี่น้องอ,อันนี้ผักกาดนอนบ่ปอนอ่าเส้นเพื่อนก็เอาไปเป็นธาตเลย คาดเลยยกให้เพิ่นเลยมากินน้ำกันเนาะพี่น้องวันนี้สายแม่ขอสิมึงอันนี้กะมีลาพร้อมแต่ก่อนวาสิเห็ดแต่อันเขาปุ่นเนาะพี่น้องพอไปเห็นเนื้อกะโอ้เสียดายเนาะพี่น้องแบบม,มันเหลือน้อยนึงแต่ว่า<ม>ก็เลยเอามาเห็ดกิน,นอ,อ,อ่ะอ๋อเพื่อนไม่รู้ล่ละคำแพงแม่ ได้บบกินบ้านนะ่ค่ะเขยิบบ้านนี้เขยอยให้ค่อยิเน่เอาโยนและเจ้าเจ้าเ<น>จ้าโยนบ่เวลาสบายดีหรือยงังสบายดีเด้อ<น>จ้าก้มก้มหวัวน้ําแม่บอกเวลาสบายดีต้องก้มหวัวลงน้ำเนานะต้องเห็นแบบนี้ี่เบึ่งแม่เด้อนน่สบายดีจ้า Yeah, <laughs> เห็นดูเนี่แหละมามือนิสิพากินตามเขาปุ้นเนะพี่น้องไม่ตามกล้อยเศร้า,าเอาเนอะพี่น้องอนี่อันนี้พักเด้วละแล้ะหืมอ,อย่างหรอกออย่าง,ออางแม่ <laughs> กาพากันกินข้าว อันยูแต่แบบมุมเดิมเนาะพี่น้องเพราะว่าพ่ออ๋อพ่อฮะพ่อไปทํางานเนาะไอรินอยู่กับแม่แม่พ่อพ่อไปทํางานอยู่กับแม่เต้าหู้จ๋าเต้าหู้กินเต้าหู้จ๋าอ่ะกินข้าวนี่ โบเมนโบเมนเฮ็ดลูกอันนี้โอ้หต้หูลูกต้งหูนี่กระลาบไก่พี่น้องเนื้อไก่มันเหลืออยู่หน่อยนึงก็โอ้ยโหหัวสิไปเฮ็ดอย่างก็เลยแบบเออเห็นพักหอมพักอย่างก็เลยเออมาเาฮ็ดลาบกินซะจักหน่อยนึงแล้วพี่น้องอืมโอ้ย อันนี้กาข้าวปุ้นว่าได้กินโดนแล้วเนาะพี่น้องยำข้าวปุ้นยำข้าวปุ้นแบบนี้นอือือแซ่บยู่ใดลินเลยไอ้ออลินกินเพชรยังบ่ได้เนาะ กินเก่งขนาดกเก่งอืมเก่งเกี้ยงเลยก,กินเกี้ยงเลยโอ้โอ้<ก>โอโอคีเกี้ยมคีเกี้ยมมาเบิ้งให้มาเบิ้งไอรินกินข้าวก็เกี้ยมก็มาเบิ้งไอรินกินข้าวเนาะแซบ่บบอลูกแซบ่<า>แซบหาสายแม่ซิมมึงเลยแม่กันย<า>ังไม่ได้ อนี่กับแม่เฮ็ดให้อย่าจับลูกอย่าจับมันเปื้อนเลยค่ะกินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนลูกละคำแพงแม่เอาอย่างลูกอย่ายันยันยันผูนหามันกล้องน้องไอรินยันโตหามุมบ่ได้เนาะพี่น้องบ้านห้องมันกลับบาได้ห้องมันกลับบาได้ก้วงไปได้เนาะพี่น้อง ติดแขนเลยน้องอลินอาบน้ำแล้วได้กินข้าวสายเนี่ยจังหน่อยพี่น้องวันนี้บายล้บายบายสองแล้วมั้งนี่น้องอลินนอนตื่นสายนอ,นอนเวนน,นอนเวนนอนกัดสิบเอ็ดโมงแล้วตื่นละบายกลัวแล้วน้องอลิน,นอ่ะ มัมนี่แม่กินข้าวปุ้นเลยอุ้ยอย่ายันลูกนู่นนั่นมันสั้นคนน่ะลูกอย่ายันไหมฮะหน้าหาน้า,นายัางบอกเลขวะ <laughs> บอกเลขถืออยู่แบ่เบแบบิ sẹp khấn à, xì mứi choi khóng hết à, sẹp. <laughs> <Quá? cười> ừ? ừ. à, à? à, à? sao lại, bố bên nhàng đập, con keeng đó. ăn อันนี้ผักไหมกินกินกินอมมอะไรคะแม่มแม่แม่แมอืออีบะตั้งหูอีบะน้่งเก็บจือแล้วไหมอืออือกินสลูกกินข้าวแล้วก็กินนมนะ เพชรเซยใส่มะเพือกุไล่ปันได๋ก็ได้ <B ain. S 1> อือันบุ๊มเป็นข้าวปุ้นแห้งเลยข้าวปุ้นสดนะพี่น้องอเป็นยปอย่างลูกท้องเป็เนอย่างท้องแน่นกินหลายบ่ยังท้องแน่แนบ่ มะมืะกินข้าวก็แล้วแม่ยังเอามักไหมฮะแน่ข้าวเนี่ยม่แน่หมักไหมเด้อกินหมักไหมเนาะกินข้าวแล้วก็แล้วแม่ยังเอามักไหมให้แน่ขิงจุกขิงจกแล้วมันอยู่ในรู เอามาแย่ yeah, ดูมาร้องเต็กเต็ก<ช> <laughs> มาร้องเต็กเต็กเอาน้ำซุปเลยหอาเอาโอุ๊ยอุยเนี่นออย,อ,ย,ยอืมกินน้ำซุปพอ่พอพอ่พอพ่อพ่อพ่อมาตอนแรงพอ่อพ่อไปทำงานอา่นอืมอ,ตอ่ตอนแรงตอนแรงพ่อก็มาเล่นกับไอรินไหม กินแล้วไม่พักก็ได้ให้ให้ช<อ>่วงนี้ก็พากินข้าวดูกาอเยี่ฟ้าเพื่อกันน้องพี่น้องเพราะว่าบอ่ค่อยได้ออกไปใส่น้องพี่น้องกับเฮ็ดกับข้าวกินเองเป็นบางมือ้อนาอพี่น้องบางมื้อก็คิดบอกกซื้อเอาค <c oughs> ิดเมนูบอกกซื้อเอาเนาอพี่น้องบางมือ้อักไม่ได้ซื้อ อืมอ่ะกินเส้นอันน,น,นี้ข้าวเส้นอ่ะกินเส้นอลินมากินเส้นเนะาะมาักมักกินเส้นน้ำเนาะอเดมไหมเอาน้ำฮะอ่ะกินน้ำซะกินน้ำอันยำยุคนี้ก็จะเอิญยำเนาะอยู่บ้านก็นเอิญก้อยแล้วข้าวปุ้นนะเนาะก้อยเอิญก้อยข้าวปุ้น กใส่อันพักเนี่ยกะเอิรพักอีเสริมเนาะพี่น้องอุ้ยโยนให้ยังอ่ะลูกพักอีเสริมแล้วก็พักหอมเปย์เนาะพี่น้องแล้วก็มักทั่วเขาแม่นมีปลาทูมีอย่างไส้กะเซฟบุ๊มีปลาทูเนาะพี่น้องอือเขายังลูกข้าเขายังคะเข้าซ้อนอะเอามาให้ยังบ่มีแนวจิ้ม ทอดไข่ก็บับมือใดทอดไข่ยังเอามาจิ้มกินไข่ทอดไข่กินอะไรได้หนอ้หอิงไปกินแม่กินอะไรนิาาม,มี่หม่หมี่หม่แซ่บหมี่หมี่แค่หม,มี่หมีอ๋อ Oh, là bịt áo ba. Để là áo hai. Men du hân tận đôi nà lì la là boh hên. Kinya. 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 อ,อ,อ,อืม,อ,มอันนั้นโบเมนลมเลยอัน,นบ่วงพ้ามานปลิวหฮนอันเปิดพ้าลมเนาะพี่น้องอันอือ,อัอุ้ยนั่งจิบเจือแม่ลูกอย่าเลียวไปพุ่นไปพี่หลายนั่งดีดิไปอ <c oughs>

อ่ะไอรินบายบายพี่พี่เอฟซีสบายบายก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอัดคลิปยาวหลายคับเดี๋ยวพี่น้องเอฟซีสิเบือนอุ้ยบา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 ยก้มก้มทุดจ้าก่อนทุดจ้าสบายดีค่ะนี้ก็พามากินนี่นะพี่น้องพามากินตามข้าวปุ้นนะ อ่ะสบายดีก่อนนะคะสบายดีเด้อเมเน,น่เอาไว้เจอกันไหมมืม้อนาเนาะพี่น้องกะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ก็แชร์ลวก็อย่าลืมกดกระดิง่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันไหมมืม้อนา